ตโตเอกับตตจกเท้าดิงาหัวเพื่อทำใส้อเส้เบ่อตัตตตคนนี้ลุดใจกางทางวางทางวางตัวโตหนีแเดียวหนี่เดียวโเกียวเขาดบเกียวเขาหนหนีแต่เดียววันนี้ไม่หวบางานได้เปรตีาเหี่าเนก่าแค่จทปิดปีกีกมได้รอวงตวต้ององสูดใจแล้วตัวต้องแวบาคนไดรับเงกแมาดูเรื่องเ่าเอาว่าเอาว่าถ้าเปหไปได้ต

ป้าผู้ชายแปดพี่น้องขัางบันดุกตุกอาจจะบังรวองพบกับต่อต้นพี่น้องทางข่าวอุดมโอ้โหเป็นตะมึงอาจจะจะใช้ป้อมป้าจากโ้องวอยตมนกับแมู่ฟพง สาวุ้งนดีว่าจะไหนไต่ขึ้นมาหัวเพื่อจะสมัคเกยังสมักันยังบอกไ่ได้ยังไม่ฟ้องเอาคุณที่กมาแลเนาะนาบอกว่มาได้ป้ามไดสุขมาแล้วุแล้วว่าจะไหนว่าจะไหนสาวุ้งนดีจี้เข้ามาแพงเข้ามาแพงเข้ามาแต่ว่าแต่ว่าอนันตาไกับบริลลดาสนามานเ้วเถอนหนึงเถอนที่สองสิบวนจะไหนสาวุ้งนดีจี้เข้ามาจี้เข้ามาแหกมืเอาละบุ้งนดีตกอไปบุ้งนีตงไป เขาจะได้บอกโอ้โหบอยก็พายเรียบร้อยเอาอันนั้นจะใช้นี่เคยศาสนามาแล้วเอาสนาสาวสวยกิ่งดาวมาแล้วเธอหนึ่งแนนมาสนาสาวบุกนาดีอีกเธอหนึ่งอร่อยสองคะแนนแล้วแต่ว่าสาวบุกนาดีนี่กันชนะสองแล้วออนาแนนเออเอาขอเสียงเอาเที่ยวกลับไปสาวสวยกิ่งดาวจากนนท์เช็คกับร์ดกระสอนพบกับคอดพอพิเศษจากบ้านหนองเดิน เจ้าน้องเดินกันได้นอ่ดนอ่ท่านั้งเพงเอาล่ะเฮือดีเฮือดังสอนบ้านเีบมาพบกันีกครั้งดแล้วสาสวยจริงเดาจากบ้านเรชนกันสอนจับได้ทุกฟังชกับพรพิเศษจับได้อยู่งนีโอ้โหน้ำออกเป็นหมอกน้ำตกบนน้ำออกเป็นคันแล้วพี่น้องเอ้ย ลาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเหือดังผักเหือดังว่างกว่าจะไหนว่าจะไดนพอดพิเศษอพความพิเศษท่าทานจะหนี่ออกมาแล้วหนีออกมาได้แล้วหนีออกมาได้สาวสวยกินได้่าจะไดนบัดดนเซ็งเขาว่าจะไหนว่าจะไดนก็ยังจี้มากจี้มากแหงขึ้นมากแหงขึ้นมากแต่ว่าพอดพิเศษนี่ไปบัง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 แต่ว่าทั้งกินสาวตโดยที่ยักษ์จี้ตี้เข้ามาตี้เข้ามาแหงขึ้นมากแหงขึ้นมากแหงขึ้นมากสาวสวย อาตไป,ตไปิดปพอ่อาสาวยกี่าสาวสวยีเขามันาววอตบ,บอายพี่อ้โวย,นนยอ้ให้ขอห็นว่ากระไดหโ้ยคยจังซ่อมกำ,ำกลับมาตกใพายกักมาแต่ว่าแตานอกนี่นี่ทงังวัวเมือกในกระเป๋าข้อเงื่อไว้ไปเขาฮอนลักไส บ่เผาสุดบ่เพาหนี้ท่าน้องแนมเซมมาท่าน้องแนมอ้หยท่าน้องแนมเอาไปบ้ไปไปเอาจากไดกระซุบซักซีแกงเผือเนาะแกงว่าสนามมันแกงกันก็ได้อทปงเอาปนกแล้วแต่ทักสอเล่มงกันร้อยรัเขาสิไตโอ้โหไปไปเป็นไปว่าไผจะไปถึงว่าไผ่จะออกจะบอก่อะไรจะไปบัึออกบอล เอาละพี่น้องเลยว่าผเป็นไผระบางบุกนั่นดิสาวบุงนั่นดิอยู่ทางข้างทางาจะหนีออกมาหนีไปเลยหนีไปยพอดพามิสีพอดพาวิสษอยู่ทางบ้านก็ยัจี้างแกิดบ้างแหกดบ้างหัวเหื่อยันสะบันเกิดหัวเหื่อยันสะบือเกิดเอาแล้วว่าเอาแล้วเยมุ้งนั่นดิมัจะไห้แก่ตัวนะ้าบมุงนั่นุ้งนั่นดิบุ้งนั่นเขาเสชละบอเขาเื้นช มันอยากว่าจะได้อยู่ทางวันทำบอจะหนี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 ออกมาหนีออกมาได้บ่หนีออกมาได้บ่หนีบ่ได้อีกบอลมาอันนั้นจะได้หนีบ่ได้หนีบ่ได้ก็จะอันนั้นจะได้ยังเข้ามายิงเข้ามาแห่เข้ามาแห่เข้ามาบอลจะได้อันนั้นจะได้ตกไปตกไปบ่ลบอลชนยิงเก้ามาแห่กันบอลอ๋อแล้วบอลตายมันได้เส้นกลางมันพ่อว่าจะไหนอันนั้นจะใส่อันนั้นจะใส่อันนั้นจะใส่เอ้าใช่ใช่จะไปไข่ไปไข่ không có lại <laughs> kênh quá. Mì Gõ Để không bỏ lỡ những ngoài đâu. dẫn đây. ดีไปคสอคนักเรียลวน้าได้หน้ี่ก็แค้นี้คนไปคืนไปคนไปท่านท่าทานยช่้ปก้องเลย้ตยวนี้ชาวบ้านไ่เมื้นคขเขาลอเอาล้พี่น้องดีเมลักจุดปอุกรรมการในช่วงเกียตป

เเปาสุทาโหมัน <descon> ไ <fin anta> <p uss ASE ori> ัห้เหี่ยวมนจะไปเสียแต่สาดระหนึงกระปั่นกระไปเพื่อะได้ขอขอเสียตัวเรื่องการอิจรเน็รเสยเสีจ้าอสามปรถจะออกแล้วสาหรับน้องสาวดับใบลน้องสาวใบคนในสะแหงขาแหง อาพอยแทงกัเลยเนะอาเือเจาบอกอาตลงตลงตลงัองเือเของเืออากรรมการนะนั้นไหนกรรมการเราโอ้เอาเออาเอกสวยเด้อออกสวยเด้อเอาเหือเอเอาเงือพายกันเือพายเี่อออกสวยกันแน่ออกสวยกันแน่โบมีไพ่ซอยไพ่ละไอยาะเป็นอะไรก็จ้ตายก็สามละบ่ละ่ ห้องหายกเยอยู่ดีเอาเอาเฮียเอาไปซอยด้ยเอาปะทองมาเป็นยังดรอทันปะทองเฮีได้กรมันเรยไร่เป็นยังดอก สองอยากจบแล้วไผจะไปหนึ่งพอไผอยู่รังสังเกตง่ายงนัตจะใสอยู่บ้านเด็ท่าจะหนีไอ้่าพอพอนเสีก็มยหมนนี้จี้ก็มาจี้จี้ก็มาจี้กมาจี้ก็ม่จั้ก็มาจี้ก็มาจี้ก็ลาจี้ก็ลาจี้็จ้ก็มาจีไก็มาจีักวมาจี้กัาจ้ก็มาจี้ก็มาจว้ก็มาจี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 ้ก็มา้ก็มาจี้กมาจี้ามาจี้ก็มาจี้ก็มาจี้กมาจี้ิ็มาจี้ก็มาัี้ก็มาจิ้ก็มาจี้กวมาจ็มาจี้ก็มาจี้ก็าจี้กมาจี้ก็จี้

ที่เศร้ากะทิบ่าระวังพอาภรี่สิพบกับอนันทไซกถือบ่าอนันทไซเข้าเส็นไสไปเป็นอันดับหนึ่งเาเอาขอเสียงพื้อตอนทำนะนี่คือบรรยากาศน้องย้ำแปเงผีเบื้องวะนะพีไปน้องงานผู้ชจเกือ์งานชมเกืยกะยังบบสิ้นสุดไปน้องกับผู้ขาดบริจา โมเนลงานงามดีเลยบุญองไฟก็อยู่นี่บุญชงเงาก็อยู่นี่เนาะพอเดือนหกก็เป็นบุญองไฟเดือนสิบเอ็ดก็เป็นบุญนองปัสกาขแข่งเรือ มันใส่เรไปนอกโนี่มันเป็นมันเลยบานเ้เอ้าเยาวยาแล้วักแค่เด้เนี่ยอโคโคตางมากินทางมากินมาเนี่โอ้ยอดเ้เลยมันมันเอ้าไอย่ไยู่ยองป็นยองบึบึกกาลีไปนอกเอยข้าวเดียวอดสลักไสะบานนี่เอ้เอ้ยู้จะฟังอไกิน ได้เนมันดีเว้ยไพ่จะเตื่อยกับหักไม่ไ้องไพ่ไม่ยอมเลยที่รอเนื้อคกแท่นั่น สามคนเถอะหน่อยย้อนกันไปย้อนกันไปม่ได้ยวไว้เราต้องไปนองสามคนเพิงนนพ่งก็ย้อนก็ย้อนเมื่อยแล้วผู้หญิงเจ้าตัวร้านผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะผู้แพ้ผู้ชายและจ่ายไปก่อนเลยพน สซงเพื่อกันยังพันจบเนาะแต่ผู้ค <Williams> ้ากับจะได้ไวกลับกับพี่น้องเลยเวลาขับนะน้องจะด้อปติดคลิปไปแค่ชั้นเดียวเด้อพบกันใหม่ในมือหน้าชีพน้องขอบใจทุกท่านที่ชจขอรับชมเนาะเวลาไปก่อนด้วยพี่น้องเด้อสบายดี